คนไปมันนั่นไหลมาเลยนะ ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆนานาทุกคนและกลุ่มพลังรัก วันนี้ครับปล่อยน้องเมษาลงมาวันแรก ก็จะวุ่นวายอย่างนี้แหละครับ ครับ เพราะว่า ตั้งแต่น้องเมษาเกิดยังไม่ได้ลง ดินเลยครับ เพิ่งเอาลงวันแรก เด็กมันก็จะวุ่นวายอย่างนี้ครับต้องได้ต้อนครับ ไปเลย ออกไปเลย แนะแนะแนะจะเข้าสวนผักหวานครับ ไป ออกไป ไป ถุงเงิน ไปเร็ว ไปไปลบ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 ไปนู่น น้องเมษา นมสด ครับน้องเมษาครับ เพิ่งได้สิบกว่าวัน ออกมาเลย เข้าไปทำไมฮะ นี่ครับแม่ของน้องเมษา ใบหยก <laughs> เดี๋ยวก็จะเสริมไม้ไผ่ครับ ฝั่งทางโน้นมันยังออกได้อยู่ครับยังไม่เสร็จ ตรงนี้มันเป็นที่ของเราครับแปลงมันเป็นสวนผักหวานของเราเราก็คอยต้อนไว้ คอยระวังเอาครับ แต่ส่วนโน้นเขาปลูกมันสำปะหลังต้องทำรั้วให้ดีครับ เมษา กินหญ้าเป็นอย่างเรา เฮ้ยอย่าเข้าไป เมษาออกไป มาเลยเลย ไปเลย น้องเมษายังเล็กอยู่ ไปออกไปเลย เลยเลย ไปยกแล้วไปเร็ว ต้องคอยระวังเจ้า ข้าวปั้นกับข้าวเม่าด้วยครับ มันดื้อครับ ไปออกไปเลย น้องตัวเล็กๆอยู่ มันไม่กัดนะครับเจ้าข้าว ปั้นกับข้าวเม่าแต่มันชอบไล่ ชอบหยอกครับ เห็น แม่บ้านเอาถุงอาหารขึ้นไปก็วิ่งเลยครับ ขึ้นคอกเลย อ่าเจ้าคอบเมา ชอบไล่ครับ นะครับขอจบคลิปแค่นี้ครับเดี๋ยวเจ้าถุงเงินมันดื้อแล้วไปต้อนเจ้าถุงเงินครับก็ ฝาก ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ